ตารางคะแนน ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 1 กลุ่ม A อันดับ 1 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 นาโปลี แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 ลิเวอร์พูล แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 กลาสโกเรนเจอร์ แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม B อันดับ 1 แอตเลติโกมาดริด แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 คลับบรูซ แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 FC ปอร์โต แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม C อันดับ 1 บาร์เซโลนา แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 บาเยิร์นมิวนิก แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 อินเตอร์มิลาน แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน อันดับ 4 วิกตอเรียเพลเซน แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม D อันดับ 1 สปอร์ติ้งลิสบอน แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 ท็อตแนมฮอสเปอร์ แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 โอลิมปิกมักเซย แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม E อันดับ 1 ดินาโมซาเกร็บ แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 เรดบูลซาลบวก แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 1 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลาน แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 1 คะแนน และอันดับ 4 เชลซี แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 ชัคเตอร์โดเนต แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริด แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 แอร์เบไลป์ซิก แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 กลาสโกเซลติก แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 FC โคเปนเฮเกนแข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 เซบียาแข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 เบนฟิก้า แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงต์แชร์กแมง แข่ง 1 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 3 คะแนน อันดับ 3 ยูเวนตุส แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน และอันดับ 4 มาคาบี้ไฮฟา แข่ง 1 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 0 คะแนน